สงกรานต์สงกรานต์สนุกสนานชื่นบานทั่วไทย รดน้ำดำหัวผู้ใหญ่ ปะแป้งน้ำหอมคนไทยทำบุญปีใหม่ของไทยโบราณ
เที่ยวทำบุญสุขใจในเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ของคนไทย ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองหลวงปู่ดำและอดีตเจ้าอาวาสที่วัดหัวป่าพรหมสราภิรัตน์ตำบลวัดยางามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 11 12 และ 13 เมษายน 2567 นี้ 3 วัน 3 คืน ปีนี้จัดยิ่งใหญ่ ตลอดงานร่วมปิดทองขอพรหลวงปู่ดำและอดีตเจ้าอาวาสที่ศักดิ์สิทธิ์มีโชคมีลาภเจริญรุ่งเรืองค้าขายร่ำรวยเจริญก้าวหน้ามหรสพในงานสนุกสนานครบความบันเทิงชมฟรีชมฟรีตลอดงานประเดิมเริ่มงานวันที่ 11 เมษายน 67 ชมภาพยนตร์หนังใหม่ฉายพร้อมโรงเครื่องเสียงกระหึ่มสุดเร้าใจ วันที่ 12 เมษายน 67 กลางคืนสนุกสนานเร้าใจกับวงดนตรีฟรีดอมแบนด์โดยทีมงานเล็กมิวสิก
ยายแหลมที่ตอนสาวสาวผิวขาวตาคมสมใจ ฉันจะเล่ากล่าวตอนย้อนไป อายุแค่ได้วัยจะพอดี
วันที่ 13 เมษายน 67 วันสงกรานต์เวลา 17 นาฬิการ่วมกันทอดผ้าป่าสองฝั่งคลองโดยปู่พุทธมั่นจันทร์ประธานฝ่ายทีมงานหมู่ 3 บ้านกอไผ่ตำบลวัดยางามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีและทีมงานหมู่ 5 บ้านต้นมู่ตำบลวัดประดู่อำเภออัมพวาจังหวัดสมุทรสงครามกลางคืนร่วมรำวงสนุกสนานกับทีมงานรำวงร่วมสมัยสอนสุพรรณโชว์
ชออัญชันวงศรสุพรรณมาให้ความสำราญเอ่ยชออัญชันวงศรสุพรรณมาให้ความสำราญ
ท่านใดสนใจร่วมทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีติดต่อได้ที่ท่านเจ้าอาวาสได้ทุกวันโทร 086-994-0547 086-994-0547 เปิดจองร้านค้าวันที่ 5 เมษายน 67 เวลา 9 นาฬิกา เที่ยวงานบุญสุขใจได้บุญมากล้นได้กุศลมหาศาลสนุกสนานในเทศกาลสงกรานต์ขอเชิญเที่ยวงานปิดทองหลวงปู่ดำและอดีตเจ้าอาวาสที่วัดหัวป่าพรหมสราภิรัตน์ตำบลวัดยางามอำเภอปากท่อจังหวัดราชบุรีในระหว่างวันที่ 11 12 และ 13 เมษายน 2567 นี้ 3 วัน 3 คืน พระครูสังฆรักษ์ชลิตชลิโต เจ้าอาวาสวัดหัวป่าพรหมสราภิรัตน์ประธานจัดงาน ร่วมด้วยนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลวัดยางงาม และนายกอบต.กำนันผู้ใหญ่บ้านตำบลวัดประดู่พร้อมด้วยคณะกรรมการศิษยานุศิษย์และผู้มีศรัทธาทุกท่านพร้อมใจกันจัดงานการเดินทางสะดวกสบาย วัดอยู่ติดถนนสายราชบุรี วัดเพลงปากท่อ
ตรุษสงกรานต์เรากลับบ้านเราเรามาเล่นน้ำกัน มารดน้ำดำหัวพ่อแม่ลุงป้านายายตรุษสงกรานต์เทศกาลชุ่มฉ่ำหัวใจ ไม่ว่าอยู่ที่ไหนใกล้ๆก็ต้องกลับมา